เคยสังเกตฝ่ามือตัวเองไหมครับว่าเส้นสายต่างๆ หรือบางทีความรู้สึกแปลกๆ ที่แวบเข้ามาเนี่ย มันบอกอะไรเราได้บ้าง
เป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะ
วันนี้แหละครับ เราจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ เจาะลึกข้อมูลจากหลาย ๆ ที่เลย ทั้งใน Lemon 8 หรือคลิป TikTok ที่เขาพูดกันเรื่องลายมือ แล้วก็มีข้อมูลเรื่องดวงตาที่ 3 จาก WikiHow ด้วย
ค่ะ
เราจะมาดูกันว่า ไอ้สัญญาณ 3 อย่างที่คนมักจะพูดถึงเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องลางสังหรณ์หรือที่เรียกว่า Six Sense มันมีอะไรบ้างนะครับ
ดีเลยค่ะ เรื่องลายมือสัมผัสพิเศษนี่มันมีหลายแง่มุม พอเรามีข้อมูลจากหลายแหล่งแบบนี้มันก็จะช่วยให้เห็นภาพรวมได้ชัดขึ้นนะคะ
ครับผม งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า ที่สัญลักษณ์แรกยอดฮิตเลย เห็นคนพูดถึงเยอะมากจริง ๆ คือ กากบาทกลางฝ่ามือนะครับ The Mystic Cross อันนี้
อ๋อค่ะค่ะ
จากข้อมูลที่เรารวบรวมมาเนี่ย มันหมายความว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ จากข้อมูลหลาย ๆ ที่เนี่ยโดยเฉพาะใน Lemon 8เขาจะบอกว่า หลัก ๆ เลยมันเชื่อมโยงกับเรื่องการมีเซนส์
เซนส์แบบลางสังหรณ์
ใช่ค่ะ ลางสังหรณ์แม่น หรือมีสัมผัสที่ 6 คือจะค่อนข้างชัดเจนเรื่องพวกนี้
ครับ อันนี้คือความหมายที่คนส่วนใหญ่จะนึกถึงเลย แล้วมันมีมุมอื่นอีกไหมครับ นอกเหนือจากเรื่องเซนส์ล้วน
มีค่ะมีที่น่าสนใจคือ เขาไม่ได้บอกแค่เรื่องเหนือธรรมชาติอย่างเดียวนะคะ คือมันยังบอกถึงว่าเป็นคนค่อนข้างมีเหตุผล
ๆอ้าวเหรอครับ
ค่ะ จิตใจหนักแน่น แล้วก็เหมือนกับว่าชอบสอนชอบให้คำแนะนำคนอื่นด้วย
โห น่าสนใจฮะ คือมีทั้งเซนส์แต่ก็มีเหตุผล ชอบสอนคนอื่น ดูเหมือนจะขัดกันนิดๆไหมครับ หรือมันเสริมกัน
ก็น่าคิดนะคะ อาจจะหมายถึงปัญญาที่มันมาพร้อมกับสัญชาตญาณหรือเปล่า แล้วก็มีบางแหล่งตีความไปอีกนะคะว่า ถึงชีวิตจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้าง
ครับ
แต่คนที่มีสัญลักษณ์นี้ก็มักจะผ่านพ้นไปได้เสมอ เหมือนมีอะไรบางอย่างคุ้มครองอยู่
อ๋อ เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทำนองนั้น
ประมาณนั้นค่ะ บางความเชื่อก็เป็นพลังของพระเกตุ หรือถ้ามีกากบาทหลายตำแหน่ง ก็อาจจะยิ่งเสริมเรื่องโชคดี หรือพลังงานดีๆ เข้าไปอีก จนบางทีก็เชื่อกันว่าอาจจะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณได้เลยนะคะ
โห ลึกซึ้งเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วทีนี้นอกจากกากบาทเด่นๆ อันนี้แล้ว ปกติศาสตร์ลายมือเขาต้องดูอย่างอื่นประกอบด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีสัญลักษณ์อื่นที่แหล่งข้อมูลพวกเนี้ยเขาพูดถึงไหมครับว่ามันมาช่วยเสริมเรื่องลางสังหรณ์เหมือนกัน
มีค่ะ มักจะมีตัวอื่นที่พูดถึงคู่กันไปอย่างเช่นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ที่อยู่ตรงเนินใต้นิ้วชี้
เนินพฤหัสใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เนินพฤหัส ซึ่งตามหลักลายมือทั่วไปนะคะ มันก็จะเกี่ยวกับเรื่องความสามารถในการสอน การปกป้องคุ้มครอง หรือบางทีก็เรื่องความสำเร็จค่ะ แล้วก็มีอีกอันที่น่าสนใจมากคือรูปที่มันคล้ายๆดวงตา บนข้อนิ้วโป้งอะค่ะ
อ๋อ เคยเห็นคนพูดถึงเหมือนกันครับ
ค่ะ บางทีเขาก็เรียกว่าดวงตาที่ 3 บนนิ้วโป้ง อันนี้ก็จะเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับเรื่องลางสังหรณ์ความสามารถในการคาดการณ์ที่แม่นยำอะไรทำนองนั้น
ครับ
แล้ว ใช่เลยค่ะ
แนวคิดนี้จริง ๆ แล้วมันคืออะไรเหรอครับ แล้วมันเกี่ยวโยงกับลายมือที่เราคุยกันมายังไงบ้าง
ถ้ามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แนวคิดเรื่องดวงตาที่ 3 หรือถ้าเป็นทางจักระ เขาจะเรียกว่าอัชนะจักระ
อ๋อ จักระที่ 6
ใช่ค่ะ จักระที่ 6 อยู่ตรงกลางหน้าผากเราเนี่ยแหละค่ะ ตามข้อมูลจากวิกิพาวนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนศูนย์กลางพลังงานที่เกี่ยวกับเรื่องการหยั่งรู้ขั้นสูง การตระหนักรู้สัญชาตญาณอะไรพวกนี้เลยค่ะ
แล้วการมีสัญลักษณ์บนมือเนี่ย มันแปลว่าดวงตาที่ 3 เราเปิดแล้วโดยอัตโนมัติเลยไหมครับ หรือว่าจริง ๆ แล้วเราฝึกฝนเองได้
อ๋อ จากข้อมูลของวิกิพาวเขาชี้ว่าดวงตาที่ 3 เนี่ยเป็นสิ่งที่เราฝึกฝนกระตุ้นได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องมีสัญลักษณ์บนฝ่ามือเท่านั้น
ครับ แล้วฝึกยังไงครับ พอจะแนะนำได้ไหม
วิธีหลักๆ ที่เขาแนะนำกันก็คือการทำสมาธิค่ะ แบบว่าหาสภาพแวดล้อมที่สงบสงบอาจจะในบ้านนอกบ้านก็ได้กำหนดท่าทางสบายๆ นั่งหรือเดินจงกรมก็ได้ แล้วก็ฝึกจดจ่อ
จดจ่อกับอะไรครับ
อาจจะเป็นวัตถุสักอย่าง หรือภาพในใจหรือบทสวดก็ได้ค่ะทำเป็นประจำ หรืออีกวิธีคือการฝึกสติหรือ mindfulness ในชีวิตประจำวัน
Mindfulness นี่คือยังไงครับ
ก็คือการรู้ตัวทั่วพร้อมนะคะ รู้ว่ากำลังทำอะไร รู้สึกอะไร โดยที่ไม่ต้องไปตัดสินมัน เช่น แค่สังเกตอารมณ์ตัวเองเฉยๆ หรือลองใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ หรือแม้แต่ใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ รอบตัวเรา เขาเชื่อว่าการฝึกแบบนี้นะคะ จะช่วยให้เราสงบขึ้น มีเมตตาต่อตัวเองมากขึ้น แล้วก็เกิดปัญญา ความเข้าใจอะไรๆลึกซึ้งขึ้น ลดเครียดได้ด้วย ซึ่งมันก็ส่งผลดีต่อสุขภาพกายด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ งั้นถ้าให้สรุปง่ายๆเลยนะครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดก็คือ 1. กากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณของเซนส์พิเศษหรือศักยภาพบางอย่าง
ค่ะ
2. ก็อาจจะมีสัญลักษณ์อื่นอย่างสี่เหลี่ยม หรือรูปตาบนนิ้วโป้งมาช่วยเสริมความหมายเข้าไปอีก
ใช่ค่ะ แล้วก็ 3 คือ ไม่ว่าจะมีสัญลักษณ์พวกนี้หรือเปล่า เราทุกคนก็สามารถฝึกสติ ฝึกสมาธิ เพื่อพัฒนาการรับรู้หรือที่เรียกว่า เปิดดวงตาที่ 3 ของตัวเองได้
ถูกต้องเลยครับสรุปได้ดีมาก แต่ก็มีข้อคิดที่อยากฝากไว้นิดนึงนะครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
คือสัญลักษณ์ต่างๆ บนฝ่ามือเนี่ยให้มองเป็นเหมือนแนวทาง หรือเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ตัวกำหนดชะตาชีวิตเราทั้งหมด การมีลางสังหรณ์หรือสัญชาตญาณเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่ที่สำคัญที่สุดคือการใช้สติปัญญา เหตุผล ควบคู่ไปกับการตัดสินใจและการใช้ชีวิตของเราเสมอครับ
ชัดเจนมากครับ ขอบคุณมากครับ ก็เป็นเรื่องราวเป็นความเชื่อมุมมองที่น่าสนใจมากๆนะครับ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ
ครับ แล้วก็ถ้าหากมีประสบการณ์หรือมีความคิดเห็นอยากจะแลกเปลี่ยนกัน ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ขอความกรุณาใช้ถ้อยคำที่สุภาพให้เกียรติกันด้วยนะครับผม